หลอกหน้าเด้อค่ะพี่น้องหลอกหน้าเอาดินออกเด้อค่ะพี่น้อง รถสามคันวิ่งมาทันเด้อค่ะพี่น้องแมคโครต้องจอดรอค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมช่องอีสานโคราชหากินเด้อค่ะมื้อนี้ สาวอยู่พามาเบิง การวิ่งดินเด้อค่ะลอก หน้าเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่พามาเบิงเด้อค่ะรถตาเจกเด้อค่ะพี่น้อง วิ่งกันหลายคันเด้อค่ะมารับชมกับสาวอยู่เด้อมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่พามาเบิงเด้อค่ะพี่น้องวันนี้ วันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์เด้อค่ะหกหกค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง วันนี้เขาวิ่งดินกันหลายคันเด้อค่ะพี่น้อง อายุเริ่มมาไทย แจกพี่แจกน้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รถตะเจกเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ วันนี้บรรยากาศดีๆฝนบ่ตกเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งกันวิ่งดินของบ้านโจดเด้อค่ะมื้อนี้ งานช่วงนี้หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube ท่านผู้ชม ค่ะพี่น้อง รถตะเจกเด้อค่ะคนหูจักกันค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งกระสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้อีสานโคราชหากินค่ะพี่น้องมื้อนี้มีการวิ่งดินเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งวันนี้ บ่รู้ว่าเที่ยวจักบาทเนาะนี่นะได้ถามเจ้าของแมคโครเด้อค่ะพี่น้อง แมคโครของตาเจกเด้อค่ะคนบ้านโจดเด้อค่ะพี่น้องครับเองค่ะพี่น้องค่ะ เราอยู่กับ มาถ่ายหมู่เพิ่นเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่มีการวิ่งดินหลายคันเด้อค่ะพี่น้อง แมคโครคันเหลืองคันป่า โอ้ปุกกี้หนึ่งกระตักหลายเติบเด้อค่ะพี่น้อง บ่าวกบก็ยังบ่ได้วิ่งเด้อค่ะเฮ็ดงานยังบ่แล้วค่ะปลูกอ้อยยังบ่แล้วค่ะพี่น้อง มาตักบุงกี้หนึ่งก็หลายเติบเด้อค่ะ เต็มรถแล้ว เบิ่ง วิ่งดินเด้อค่ะมื้อนี้บรรยากาศ บัวแดดเด้อค่ะบดบดค่ะฝนตกค่ะพี่น้อง ค่ะโอ้ยใจมันรักเด้อค่ะรถใจมันรักเบิ่งค่ะพี่น้อง ดำสีส้มเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ กลุ่มจีนึงก็หลายเติบเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นตักเด้อค่ะพี่น้อง รถจักบาทเนาะ รถจักบาท รถละจักบาท เอ้ คนขับว่าบ่รู้เด้อค่ะพี่น้อง วันนี้มีการวิ่งดินนะคะบ้านโจทย์ค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ แมคโครของตาเจกเด้อค่ะคนบ้านโจทย์ค่ะพี่น้องตักเองค่ะพี่น้อง รถดำสีส้มแล้วค่ะมื้อนี้ใจมันรัก ช่วงนี้งานหลายเด้อค่ะรถแมคโครรถดำค่ะพี่น้อง ถามรถดำว่ารถจักบาทเพิ่นว่าบ่รู้ ยังบ่ได้คุยกันนะคะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็ส่งแล่นง่ายเด้อค่ะบ่มีต้นไม้หลายเด้อค่ะพี่น้องทางเรียบๆค่ะพี่น้อง โลกหน้าเด้อค่ะพี่น้องโลกหน้าเอาดินออกเด้อค่ะพี่น้อง รถสามคันวิ่งบ่ทันเด้อค่ะพี่น้องแมคโครต้องจอดรอค่ะพี่น้อง รถสามคันเด้อค่ะพี่น้องวิ่งอาจจะวิ่งบ่ทันกันค่ะพี่น้อง รถของซุ่มพวกบ้านโจทย์เด้อค่ะสอง ของตาเจ๊กเด้อค่ะพี่น้องเขาก็ รับงานวิ่งดินเด้อค่ะตลอดเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้มีการหลอกหน้าเอาดินออกจากหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตักหนึ่งก็หลายเติบเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งรถดำกับสาวอยู่เด้อค่ะวันนี้ ไปแล้ว วิ่งอยู่สามคันเด้อค่ะวันนี้รถบ่หลายค่ะพี่น้องอาจจะบ่ทันกันค่ะต้องแมคโครต้องได้จอด แมคโครจอดท่าเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนที่เขาเทดินตรงไหนนะคะพี่น้องตอนนี้ก็มาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มีการหลอกหน้าเด้อค่ะให้มันเสมอค่ะพี่น้อง ปรับแต่งเด้อค่ะพี่น้องเอาดินออกจากหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้งานหลายเด้อค่ะพี่น้องรถแมคโครค่ะ บ้านสาวอยู่ ช่วงนี้มีแต่การวิ่งดินเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะโอ้ยดินเหนียวเลย ค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> กลับกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ งานหมดมื้อ เฮ็ดหมดมื้อค่ะวันนี้ตาเจ๊ก อัดเต็มรถเด้อค่ะพี่น้อง รถละสองร้อยกว่าแล้วสาวอยู่ว่า แต่บ่าวกบก็วิ่งดำกับคันละสองร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ไป